สวัสดีครับ tanoilanyai channel นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ของผมนะครับ channel เรื่องของเงินนะครับ เงินนะครับมีส่วนอย่างมากเลยครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ วันนี้ผมพาไปดูแอปกู้เงินออนไลน์ เช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ น่าใช้ขนาดไหนนะเข้าไปดูพร้อมกันนะครับ แต่ผมบอกว่าผมเข้าให้ดูนี่ผมก็จะไม่ได้กดกู้อะไรนะครับ นะฮะผมแค่แนะนำนะครับ ไปที่ Play Store ครับเพื่อนๆครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เป็นตัวนี้กันเลยนะครับ Cash 24H นะครับ หรือ เหมือนเงิน24ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะดาวน์โหลดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแอปกู้เงินออนไลน์นะครับ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เงินนะครับ ดอกเบี้ย ก็ต้องแพงแน่นอนนะครับ นะฮะมันไม่ใช่ แอปของธนาคารนะครับ ธนาคารเนี่ยนอกจากจะ สมัครง่ายได้ยาก แล้วก็ ตรวจแบ็คลิสต์บูโรแล้วด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นแอปออนไลน์พวกนี้นะครับ ไม่เช็คแบ็คลิสต์บูโรนะครับ ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ มีงานทำอะมีเงินเข้าบัญชีเข้าออกอะไรเนี้ยครับ สมัครง่ายมากนะครับ ได้เงินง่ายมากครับ แต่ ดอกเบี้ยแพงมากๆนะครับ ใครที่สนใจแอปนี้นะครับ อยากจะกู้นะครับ อยากจะเข้าไปทดลองดูนะครับ ก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นี่ฮะ นะครับ กดเข้าไปกันเลย นะครับ เช่นเคยครับ หมายเลขโทรศัพท์10หลักกรอกลงไปเลยครับ ผมต้องขออนุญาต เบลอนิดนึงนะครับมันเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะนะฮะ กรอกหมายเลขโทรศัพท์10หลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูที่ขวามือเนี่ยตรงนี้นะครับ เขียนว่ารับรหัสยืนยันนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะรันถอยหลังนะครับ เป็นวินาทีนะครับ คุณมีเวลา 60 วินาที รอรับรหัส OTP นะครับ ซึ่งจะเข้ามานะฮะ ถ้ามันไม่มาตามกำหนด เวลานะครับ ก็ นะครับให้ รอมันหมดเวลาแล้วก็กดอีกครั้งนะครับ นะฮะมาแล้วครับ เป็นรหัส 6 หลักนะครับ 968486 นะครับ เอามากรอกตรงนี้ครับ 968486 นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ดูเวลาด้วยครับ ใกล้จะหมดแล้ว นะฮะก็กดที่แถบสีส้มตัวนี้นะครับ คำว่าสมัครตอนนี้กดลงไปครับ กดตามเวลาด้วยนะครับ สู่หน้าแรกของเขานะครับนี่ฮะตรวจสอบครั้งเดียวนะครับวงเงินกู้เพิ่ม 20,000 เลยสูงสุด นะครับ ช้อยแรกของเขานี่ นะครับมาดูตรง มุมนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่มุมนี้เป็นมุมที่สำคัญมากนะครับวงเงิน ในเลเวลแรกนะครับก็คือ 2,000 บาทนะครับคลิกไป นะครับ ส่วนระยะเวลานะครับ ตอนนี้เขาให้แค่7วันนะครับ เวลาอื่นๆเนี่ย1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนเนี่ย ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ก็คือได้แค่7วันนะครับ 2,000 บาทส่งคืน 2,007 บาท นะครับคิดดอกเบี้ย7บาทเองนะ ยังไม่จบ นะครับเงินที่คุณจะได้รับนะครับหลังจากการที่คุณ กดยืมแล้วนะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับได้รับการอนุมัติเนี่ยคุณจะได้เงินเข้าบัญชีมาที่ 1,300 บาท อ้าว แล้ว700ไปไหน นะครับ กู้ 2,000 ทำไมได้ 1,300 แล้ว700ไปไหนอะนะครับ ก็คือคุณจะได้รับเงินแค่นั้น700เขาก็หักไว้ ก่อน700นะครับ ตรงวัตถุประสงค์นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ ต้องกรอกให้เขาด้วยนะครับ นะฮะกรอกอะไรไปก็ได้เขาไม่ได้มาสนใจตรงนี้หรอกเขาแค่อยากให้คุณกรอกนะครับ ผมเอาแบบสุขภาพดีกว่าดูโอ้โหสวยหรูนะครับ กดยืนยันนะครับ เป็นไงครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครที่พร้อมกดเรียบร้อยแล้วก็กดยืมเงินตอนนี้นะครับ โปรดตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อยืนยันความถูกต้อง ก็ตกลงครบถ้วนแล้ว จากนั้นทำอะไรครับ นี่ ถ่ายรูปหน้าของคุณลงไปนะครับมันก็จะเป็นการเรียกให้คุณถ่ายรูปนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ แล้วตอนนี้ผมยังไม่ทำรายการครับ นะครับผมข้ามไปก่อนนะครับ ผมว่ามัน นะครับ ผมยังไม่ต้องการนะครับถ้าเพื่อนๆที่อยากจะกู้ก็ทำขั้นตอนอื่นๆตามที่เขาบอกไปให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะถ้ารับได้นะครับ ดอกเบี้ยถูกแพงครับ เจอกันใหม่คลิป